กับสวัสดีค่ะท่านผู้ชมที่เคารพวันนี้ทองมีสามดาวสิพาท่านผู้ชมมาหาน้องไหมแก้วค่ะท่านผู้ชมงวดก่อนก็ได้ศูนย์สามเนาะค่ะเนาะพี่แม่ลูกอ่อนมาบอกศูนย์สามเข่าตรงๆเลยค่ะท่านผู้ชม คืนนี้น้องไหมแก้วฝันเห็นผีแม่ยิ่งผมยาวมากับลูกปกหนาปกตา อาจจะเป็นผีแม่ลูกอ่อนก็ได้ค่ะท่านผู้ชมมาหาน้องไหมแก้วมายื่นกระดาษให้ค่ะท่านผู้ชม มายื่นกระดาษให้น้องไหมแก้ว น้องไหมแก้วแกะเบิงค่ะท่านผู้ชม แกะเบิงในกระดาษนั่น เป็นตัวเลขสามตัว สามตัวสีแดงจึงเคืองเลยค่ะท่านผู้ชม จะเป็นเลขดีเลขเด็ดตัวไหนเนาะค่ะเนาะก็ไปฟังกับน้องไหมแก้วพร้อมๆกันค่ะก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้ทองมีสามดาวนำไปเด้อค่ะ ไปรับชมรับฟังกับน้องไหมแก้วพร้อมๆกันเลยค่ะ
สวัสดีครับน้องไหมแก้วสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
น้องไหมแก้วสวัสดีค่ะ
ครับผมโอ
สวัสดี้ค่ะ
มาทงไฮทงหน้าครับท่านผู้ชมเนาะมาชมบรรยากาศทงไฮทงหน้าครับ งวดก้อนๆนี่ก็ ศูนย์สามศูนย์สามถูกจังๆเนาะครับ เอฟ ซี เนาะ งวดนี้น้องไหมแก้วเพิ่นว่าเพิ่นฝันดีครับ ฝันว่าจังไดเนาะเว้าสู่ เอฟ ซี ฟังหน่อยครับน้องไหมแก้ว
ฝันว่าหนูเห็น ผีผมยาวมาค่ะ
ผีผมยาว
ค่ะหนูกะบ่ฮู้ว่าเพิ่นเป็นไผค่ะ
ครับ
มากับลูกค่ะ
ครับผม
หนูก็บ่ฮู้ว่าเพิ่นเป็นไผคือกันค่ะ ผมเพิ่นยาวปกตาเพิ่นค่ะ
โอ้ยผมยาวปกหน้าปกตาไปเลย
ค่ะ
อืมมากับลูกก็สิบ่แม่นผีแม่ลูกอ่อนบ่ครับ
หนูก็บ่ฮู้คือกันค่ะ หนูเดาว่าเป็นผีแม่ลูกอ่อนค่ะ
โอ้เพราะว่าเห็นหน้าบ่ชัดเนาะ
ค่ะ
อืม เพิ่นมาว่าจั่งไดล่ะครับน้องไหมแก้ว
เพิ่นมาว่าเพิ่นเอาเงินมาให้เป็นห่อกระดาษค่ะ
เอาเงินมาให้เป็นห่อกระดาษแนวใดอีกบาดนี้
ค่ะห่อกระดาษเพิ่นบอกว่าเงินอยู่ข้างในห่อกระดาษค่ะ
อืม เงินอยู่ข้างในห่อกระดาษ
ค่ะ
ครับ
หนูก็รับเอาไว้ค่ะ เพิ่นก็หายไปเลยค่ะ
หายไปเลย
ค่ะ
โอ้ครับผม
หนูก็แกะออกมาเบิ่งบ่เห็นเงินค่ะ
บ่เห็นเงิน
แต่เห็นตัวเลขค่ะ
ห่วยคือดีแท้บาดนี้ครับ เอฟ ซี <laughs> เห็นตัวเลขตัวไหนครับ
เห็นสี่ สองเก้าค่ะ
เห็นตัวเลขสี่สองเก้า
ค่ะ
เขียนใส่ในห่อกระดาษนั่น
ค่ะ
อืม ชัดเจนเลยบ่ครับ
สีแดงเลยค่ะ
สีแดงเลย
ค่ะ
อาดถูกบ่ธรรมดาบ่ธรรมดาครับ อาจสิผีแม่ลูกอ่อนเพิ่นมาให้โชคต่อเนื่องก็ได้เนาะ
ค่ะ
บางสองสามมื้อนั่นบ่แม่นอันผีแม่ลูกอ่อนมาอยู่บ่ครับ
หนูสองสามมือมาอยู่ค่ะ
อืม อืม มาเข้าฝันบอกน้องไหมแก้วเนาะบอกเลขเนาะ
ค่ะ
เป็นตัวใดน้องไหมแก้วจำได้บ่
จำได้อยู่ค่ะ
ครับ
หนึ่งสามสี่ค่ะ
หนึ่งสามสี่เนาะวันอาทิตย์ก่อนน่ะเนาะ
ค่ะ
ครับผม บาดนี้มาเมื่อคืนนี่แม่นบ่ครับ
ค่ะ
เพิ่นว่าจังไดอีกก่อนก่อนเพิ่นเอากระดาษให้นะ
เพิ่นก็บ่ได้ว่าจั่งใดค่ะ เพิ่นก็จับแขนลูกพาเมือเลยค่ะ
เอามาเดให้ซื่อๆโอ้เอามายื่นมาเดให้ซื่อๆเนาะครับ
ค่ะ
เอฟ ซี เนาะก็บ่ได้เว้าหยังอืมบาดนี้ผีผู้ชายอันมาหาบ่ที่ว่าผีตายโหงขี่รถมอไซค์คว่ำกับลูกน่ะมาหาบ่
ยังบ่ทันได้มาหาเลยค่ะ
อืม เพิ่นได้มาหาเนาะเพิ่นก็บอกเลขอยู่เด้เนาะ
ค่ะ
ครับผมเพิ่นบอกเลขตัวใดจำได้บ่ครับน้องไม้แก
จำได้อยู่ค่ะ
ครับตัวใดเนาะครับ
เก้าศูนย์ห้าค่ะ
เก้าศูนย์ห้าเนาะ
ค่ะ
อืมเป็นเลขที่สวยงามเนาะครับเนาะแต่เลขล่างสองตัวนี่บ่คันได้ได้เนาะ
ค่ะ
โอ้เอาก็ให้ เอฟ ซี ตัดเหรียญเอาน้ำนี่เนาะครับเนาะในนี่แหละครับในสามชุดนี่แหละครับฝันมื้อใดก็ครับเพิ่นเลกระดาษมาให้เป็นตัวเลขแดงจึงครึ่งนี่
ฝันเมื่อคืนค่ะ
ฝันเมื่อคืนนี่
ค่ะ
อืมครับผมผมยินข่าวว่าฝันนี่ก็ติดตามไปฝาก เอฟ ซี แบบด่วนเนาะครับ เอฟ ซี เนาะครับผมอ้าวมีหยังเพิ่มเติมอีกครับน้องไม้แก้วบาทนี่
ก็บ่มีแล้วค่ะ
ฝันสั้นๆซ้ำนี่
ค่ะ
โอ้ครับครับครับก็ขอให้มีโชคใหญ่กับน้องไม้แก้วเด้อเนาะครับ เอฟ ซี เนาะงวดที่ผ่านมานี่ก็เข้าศูนย์สามของน้อยน้องไม้แก้วครับงวดนี้ครับผีมีลูกอ่อนเอาผมปกหน้าปกตาไว้กับเพิ่นนั่นล่ะครับเพิ่นสิมาอาจสิบังๆไว้จักหน่อยก็ได้เพิ่นให้สี่สองเก้า สี่สองเก้าที่บ่ครับ
ค่ะ
ครับผมโอ้ครับผมก็ลองเอาไปซื้อลอตเตอรี่เบิ่งเนาะครับ เอฟ ซี เนาะเบาแอมเราทงนี่ก็หามาฝาก เอฟ ซี เพื่อเป็นแนวทางปัญหาฝันเกี่ยวเลขชุดนี้ชื่นชอบเลขชุดนี้ของน้องไม้แก้วครับนะครับเนาะขอบคุณครับน้องไม้แก้วขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะน้องไม้แก้วขอบคุณค่ะ
ครับสวัสดีครับครับผมเนาะ
นี่เนาะค่ะท่านผู้ชม เลขน้องไหมแก้วค่ะท่านผู้ชมน้องไหมแก้วฝันเห็นผีแม่ยิ่งผมยาวมากับลูกอาจจะเป็นผีแม่ลูกอ่อนก็ได้ค่ะท่านผู้ชมงวดก่อนก็ได้ศูนย์สามตรงๆเนาะค่ะท่านผู้ชมมาบอกเลขสี่สองเก้าสี่สองเก้าแล้วก็หนึ่งสามสี่นี่เป็นผีแม่ลูกอ่อนมาสองสามมือค่ะท่านผู้ชมเลขเก้าศูนย์ห้านั่นก็เป็นเลขพ่อกับลูกผีไตโหงค่ะท่านผู้ชม เห็นเลขเก้าศูนย์ห้าเก้าศูนย์ห้าก็มีสามชุดค่ะท่านผู้ชมมีสามหางเนาะค่ะเลขของน้องไหมแก้วค่ะท่านผู้ชมก็ขอให้มีโชคมีลาภกับน้องไหมแก้วต่อเนื่องเนาะค่ะเนาะประจำงวดวันที่หนึ่งมิถุนายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกค่ะสำหรับคลิปนี้ท่อมีสามดาวกับศิลาท่านผู้ชมไปก่อนเจอกันคลิปหน้าค่ะขอให้โชคๆมันๆเฮงๆรวยๆค่ะสวัสดีค่ะก็อย่าเพิ่งพาไปใส่เนาะค่ะท่านผู้ชมทองมีสามดาวมีของดีมาฝากท่านผู้ชมค่ะไปรับชมเบิงของดีกับบ่าวแอมลอทุงกันเลยค่ะ
แอมเราทงนี่ได้เดินทางไปทำบุญอยู่วัดหลวงปู่รอดครับวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะจังหวัดสุรินทร์เจจิดังแดนอีสานครับเดี๋ยวนี้ของดีติดใหม่ติดมือมาฝาก เอฟ ซี ครับท่านผู้ชมเป็นของเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ครับค้าขายไผขายของบดีลูกค้าบ่ใคร่เข้าร้าน คนย่างผ่าน เอาตัวนี้ไปใส่ครับท่านผู้ชม เอาของเมตตาค้าขายไปใส่เรียกเงินเรียกทอง ซื้อเรียกซื้อลอตเตอรี่จึงสิได้ถือเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะไปรับชมรับฟังกับน้องเบิร์ดครับนางถาอยู่ข้างในครับว่า วิธีใส่ของดีเป็นแบบไหนเนาะครับเนาะ อู้ดีคักครับท่านผู้ชมไปชมกันครับ สวัสดีครับน้องเบิร์ดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้เนาะอธิบายให้ฟังหน่อยว่านวดนี่ใช้ยังไงเนาะ
ไอ้เรื่องการเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์เรื่องการงานการขายเนี่ยกู้เลิกการท้ายกลับคืนมาได้ผัวเมียไปหาเมียน้อย ให้กลับคืนคืนมาได้
ผัวไปหาเมียน้อยก็กลับมาได้
ครับแยกคืนกลับมาได้
อืม
เรื่องการงานหาเรื่องอบตนายกเลือก การงานการขาย
ไปพูดกับผู้ใหญ่อย่างนี้เนาะ
ครับ
คนนิยมชมชอบค้าขายทุกอย่างแหละเนาะ
ครับ ครับผม
สาธุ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  อันนี้เป็นของหลวงปู่แท้ๆเลยเนาะ
หลวงปู่รอดครับ
หลวงปู่รอดเนาะ
ครับผม
เอาวิธีการใช้บอกวิธีการใช้หน่อย
แตะแล้วก็บี้
เอาเอาเอาใช้เลยใช้เลยใช้เลย
อ่า
เปิดออกมาก่อนปั๊บ
แตะแล้วก็บี้
บี้อย่างนี้เออ
อธิษฐานหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามรูปหัวสามครั้ง
โอ้
ครับผม
ถ้าปากสามครั้ง แล้ว
ลูบหัวลูบหัวสาม
ลูก ลูก
ลูบคิ้วสามครั้ง
ลูบหัวสามครั้งรวมทั้งหมดเป็นเก้าครั้ง
ครับผม ครับผม
สาธุสาธุสาธุโอ้ยน้องเบิร์ดเนาะ
ครับผม
เป็นลูกศิษย์หลวงปู่รอดเหมือนกันเนาะครับเนาะ
ครับผมมาจากพัทลุง
อยู่พัทลุงเลยเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุเป็นบุญกุศลครับผม
แม่ผมคนรวยพ่อมีกุหลาบนะ
พอนวดนี่แหละเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ ครับผม
มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
อธิษฐานอย่างเดียวเราต้องการสิ่งใดขายที่ขายทางซื้อรถซื้ออะไรก็อธิษฐานเอาได้สมปรารถนาแน่นอน
ค้าขายสิ่งของต่างๆเนาะ
เราแล้วเราจะขอ
แล้วแต่เราจะขออธิษฐานให้คนรักคนหลง
ครับผม ครับผม
เมตตา
มา ไม่ตามหมายยม
พูด พูดกับผู้ใหญ่เนาะ
ครับผม
สาธุสาธุ
ครับ
ขอบคุณครับน้องเบิร์ตขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สาธุสาธุสาธุครับท่านผู้ชม หลวงปู่รอดวัดโคกกลมครับท่านผู้ชม เบาแอมเราทรงหูยินข่าวกับบัวล่อซ่าครับท่านผู้ชม เอาไปใส่เอาไปรวยเลยครับท่านผู้ชมเอาไปรวยน้ำกันครับ ใส่เราดีใส่เรารวยครับสำหรับท่านใดที่ค้าขายของบ่ค่อยดี ลูกค้ายางบ่เห็นร้านเฮาคล้ายๆว่ามีอีหยังบดบังหรือว่ามี อาถรรพ์มาบดมาบังหน้าร้าน เฮ็ดให้คนมองบ่เห็นร้านค้าเฮาเดินผ่านเอานวดของหลวงปู่หลอดวัดโคกกลมไปใส่ครับ ดวงจะเปิดทันที่รับทรัพย์ทันที่ให้เงินในท้องไหลเข้ามาในบ้านในร้านค้าร้านขายของเฮาครับขายดีปานที่น้ำที่ทาร่ำรวยเงินทองกันหลายครับท่านผู้ชมเนาะบ่าวแอมเราทรงหูยินชื่อเสียงหลวงปู่หลอด มานานแล้วมื้อนี้ก็มีโอกาสได้มาสักการะกราบหลวงปู่เนาะครับเนาะก็บูชานวดไปฝาก เอฟ ซี เอาไปรวยนำกันครับ สำหรับท่านใดที่แบบว่าเลิกกันกับสามีอยากให้สามี กลับมาหักมาหลง ก็เอาหนวดของปู่หลอดไปทาครับ ไปทาปากเนาะครับเนาะอยากให้คนฮักคนหลงเว้า เว้าหยังก็ให้ผู้สาว ผู้บ่าวมักนี่เอาไปใส่ได้คือกันครับท่านผู้ชม เอาไปใส่ได้เลย วิธีใส่ก็เปิดฝาออกมาครับท่านผู้ชม เปิดฝาหลวงปู่ออกมาเนาะครับเนาะ แล้วก็มือแตะๆครับท่านผู้ชมมือแตะๆแล้วก็บี้จังสิครับหมุนๆจังสิครับ แล้วก็ทาปากสามเทื่อ ลูบปากสามเทื่อนะครับ ทาปากสามเทื่อทาคิ้วสามเทื่อแล้วก็ เสยผมขึ้นรูปหัวนะครับลูบหัวสามครั้งเนาะครับท่านผู้ชม ข้างในนี่เป็นมวลสารด้วยครับด้วยท่านผู้ชม เป็นมวลสารเป็นน้ำมันมหาเสน่ห์ น้ำมันมหาเสน่ห์แล้วก็เป็นว่าน เป็นจุดๆดำๆนี่เป็นว่านมหาเสน่ห์น้ำมันมหาเสน่ห์หลวง ปู่ปลุกเสกเรียบร้อยเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แอดคาราบาวจนได้แต่งเพลงให้หลวงปู่หลอดล่ะครับท่านผู้ชม จักดังบ่ดังเนาะครับเนาะแอดคาราบาวพีแอดคาราบาวนี่แต่งเพลงให้ น้อยนะครับที่แอดคาราบาวจะแต่งเพลงให้ เกจิอาจารย์นี่ ส่วนมากก็มีบ่หลายเนาะครับเนาะมีหลวงปู่คูณ มีหลวงปู่คูณ แอดคาราบาวพีแอดนี่ครับเป็นคนแต่งให้แล้วก็มีวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะ วัดหลวงปู่รอดวัดโคกกลมนี่ก็แต่ง วัดหลวงปู่รวยเนาะครับเนาะวัดหลวงปู่รวย นี่ก็แต่งคือกันนี่ครับ ผมยินข่าวว่าไส้ดีแห้งครับมีแต่เงินไหลมาเทมาคนหักคนหลง เบาแอมเราทงกับบ่รอซ่าครับเอาไปฝาก เอฟ ซี ก็โทรมาตามเบอร์โทรนี่แหละครับผมเอาไปเป็นเจ้าของนะครับเนาะเอาไปใส่เอาไปฝากญาติพี่น้องก็ได้ครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมครับเอาไปให้ญาติพี่น้องใส่เอาไปท่าครับ ให้ดวงเงินบารมีเฮาแผ่กระจายให้เงินไหลมาเทมาเนาะครับเนาะท่านผู้ชม แล้วก็บ่าวแอมเราทงนี่ได้น้ำมนต์มานำครับ ได้น้ำมนต์ของหลวงปู่หลอดมาให้ เอฟ ซี นำครับท่านผู้ชม เอาไปอาบชำระร่างกายเสนียดจังไรที่บ่ดี ที่ราศีมันบดมันบังเสนียดจังไรในตัวของเฮาสิได้ออกเอาไปดื่มกินแล้วก็อาบเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็เฮ็ดให้ดวงเฮาดีเงินไหลมาเทมาครับท่านผู้ชม มีจำนวนจำกัดเด้อครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดบ่าวแอมเราตรงนี้เอามาบ่หลายครับเอามาฝาก เอฟ ซี บ่หลายก็โทรมาได้โทรมาได้ครับมาหาบ่าวแอมเราตรงเอาไปเป็นเจ้าของเอาไปใส่เอาไปรวยนำกันครับสาธุสาธุให้ถือเลขเด้อครับเอาไปใส่ละให้ถือเลขลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง ร่ำรวยสามสิบล้านพุ่นล่ะครับท่านผู้ชมเนาะ ครับผมเดี๋ยวบ่าวแอมเราตรงกับสิให้เบิ่งตัวเลขกับน้ำมนต์ของหลวงปู่ครับท่านผู้ชมเนาะ
นี่หลวงตาเพิ่งทำเลยพอเลย
เพิ่งเพิ่งทำเสร็จใหม่ๆบ่ครับนี่
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ
อันนี้พี่ผสมน้ำอาบนะพี่
ผสมน้ำอาบเนาะ
ครับ แบบ
เอาดื่มดื่มก็ได้เนาะ
ดื่มก็ได้ครับแต่ว่าให้ดีผสมน้ำอาบตอนเช้า
ผสมน้ำอาบตอนเช้า
ครับ
ครับครับครับ
เพราะว่าโดนพวกผีอำอะไรนี่จะหายหมดเลยพวกเนี้ย
อืมครับ
โดนของโดนอะไรก็ผสมน้ำอาบเลยแบบเราดวงไม่ดีอะไรเงี้ยเราก็ผสมน้ำอาบเอา
ครับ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 ล้างเสนียดจังไรเนาะ
ครับ
สาธุสาธุโอ้ขอบคุณน้องเบิร์ตมากๆเลยนะครับ ครับผมสาธุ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 ครับผม
ครับ
สาธุสาธุ